แล้วลงมือนี่ ก้าวก้าวไม่ออกแล้ว ครับวันนี้เวสแลนด์ทริปใช่ไหมพี่หนุ่ม
เวทแลนด์ทริปครับ
เราจะไปไหนกันครับพี่หนุ่ม
จังหวัดสตูล
จังหวัดสตูล
อำเภอควนโดน
ครับ
ออกไปบันทึกภาพ เล่าเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราเกี่ยวกับธรรมชาติ นะฮะ
ปกติเข้าเมืองบ่อยไหมพี่เมื่อกี้เข้าเมืองรู้สึกยังไงบ้างพี่
นับครั้งได้
<laughs>
การเดินทางครั้งนี้เราได้รับคำเชิญจากพี่ยศสตูลเพื่อไปบันทึกเรื่องราวของที่นี่ครับ
มีนัดกันที่เขาโต๊ะกลางด้านหลัง แต่ว่าจับ GPS มาหลงแต่บังเอิญว่าบ้านที่หลงมาเนี่ยก็คือพี่วินรู้จัก
ไอ้แบบนี้กันนี่นะครับ
พี่วินมาเยอะเลย
พี่มาคนนี้เลย
แบ่งคนละครึ่งกับเม่น
อีล่าโลละ60 บาทนะครับ
2 หน่วยโล
2 หน่วยโลนะเดี๋ยวลองชิมดู
ปกติ ตามน้อยช่องโล
หวานมาก ลองกินเนื้อมันดูนะครับ นี่ ผือมั่ง ร้อย ได้รับโลเหลืองเหล้ากันตอนนี้นี่บันบือมั้งนะพี่นุ๊ก
ลูกทอน พุกกี่มุกตนให้ได้ส่งเส้นบาท
200,000
<laughs> ต้องเส้นซี่เนาะ
ต่อปีใช่ไหมพี่
ต่อปีครับนี่เพิ่งค่ายไปได้ไม่กี่วันที่ได้60,000 บาทแล้ว
ว้าว
นั่นเนี่ย
นี่คือ กุโบโบราณของ ดาโตปาดุกาลักษมนายาเลลาหวันอามัดต้นตระกูลปาดุกาอายุ200 กว่าปี
หินที่ โผล่ขึ้นมาชาวมุสลิมเขาเรียกว่าปืนนะครับพี่ยศ
ตานา หัวตานา
ตาหน้า
ได้ใช้ครั้งแรกในชีวิตแม่นนึงอะ สวยครับ ที่ชอบการฝังศพลงในพื้นดินเนี่ย คือว่าอย่างสุดท้ายเลยนะมันก็ได้เป็นปุ๋ย มันจะได้มีประโยชน์กับ สัตว์ชนิดอื่นเนี่ย
เป็นไงบ้างพี่กับประสบการณ์การถ่ายคูโบ
สวยครับสวยแจ๋วครับ เยี่ยมเลยเป็นสุสาน อิสลาม โบราณมากครับน่าเก่าแก่แล้วก็เป็นหินด้วยครับ
ก็ตอนนี้ฝนตกแล้วก็ทุกคนออกกันมาหมดแล้วเหลือพี่ทีคนเดียว น่าจะ ชอบ เดี๋ยวลองไปถามพี่ทีดูว่า
โดนอะไรเปล่า
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างนะครับเจอพี่ทีแล้ว พี่ทีมือมั่งใจออกมาคนล่างเบือนนี่
ของเก่าที่เราไม่เคยเห็นนะครับ น่าจะเก็บไว้เนาะ อนุรักษ์กันไว้
ตรงนี้มีความสำคัญผืนนะพี่ยศ
ตรงนี้ก็เรียกว่าผ้าโตโรนะครับผ้าโตโรเป็น ที่ของกรมศิลปากรมาพบโครงกระดูกโบราณ
ซึ่งมีอายุความเก่าแก่
3,500 ปี
3,500 ปี ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ ชุมชนพยายามจะผลักดัน ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยววิถีชุมชนครับน่าสนใจมากเลยครับสำหรับเรื่องราวของถ้ำผาโต๊ะโระครับ
ชอบไอ้พี่มันได้เป็นเด็กแล้วเลยเดี๋ยวข้าวทำปะเนี่ย นี่เหมือนเด็กทุกวันเลยเหรอ
ได้เห็นแสงเย็นเรารู้สึกปื้มมากไหมนุ่ม
ก็รู้สึกหิวข้าวครับ <laughs> เดินแจ้งเย็นเลย เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ
โอเค
ตามมานะ อย่าไม่ตามนะ
คือตอนนี้มือมันสั่นหมดแล้ว
มือไม่สั่นแต่ใจสั่น
ที่เขาลูกช้างเราสามารถชมวิวเห็นพระอาทิตย์ได้ทั้งขึ้นและลงซึ่งพี่ยศบอกว่าห้ามพลาดสำหรับแสงเช้าที่นี่จนทำให้เราต้องขึ้นมาอีกรอบหนึ่งครับ
ตรงนี้เป็นภูเขาลูกช้างนะครับ เราขึ้นมาที่ภูเขาลูกช้างอยู่ติดกับถนนสายหลักของทางเข้าเมืองสตูลนะ พอขึ้นไปแล้วเราจะเห็นสตูล180องศาทางล่างผมเนี่ยจะเป็นภูเขาโต๊กรังนะครับ ห่างไปสักประมาณสัก500 เมตรนะครับที่กำลังถูกเขาสัมปทานเพื่อระเบิดภูเขาเพื่อการอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็ติดกับภูเขาโต๊กรังเนี่ยก็จะมีโรงเรียนปนถึงเด็ก1,000 กว่าคนนะครับถ้าเกิดภูเขาลูกนี้ถูกระเบิดเนี่ย จะทำให้การป้องกันลมทางอันดามันเนี่ยที่จะเข้าสู่ชุมชนที่หน้าปริกชุมชนภายในหุบเขาโต๊กรังเนี่ยจะทำให้ลมแรงขึ้น
และตอนนี้ครับผมกับพี่ๆช่างภาพในทีมครับก็กำลังเดินเข้ามาในบริเวณเขตป่าชุมชนของเขาโต๊ะกรังครับตรงนี้ ปันพื้นนะบางเอ็มมา
ทำค้างคาวยัง
ทำค้างคาว
นี่เราเข้าไปอ่ะเราเป็นเส้น เข้า
เยอะมากนะข้างในนะครับ
และแล้ววันนี้เมื่อมาถึงสตูลสโตยพี่เอกก็ได้กระท้อนไปกี่กิโลพี่
5 กิโลแล้วครับ
จบเวทแลนด์ทริปแล้วครับ เป็นไงบ้างครับ
ประทับใจครับ
แน่ไหมวันนี้
จะได้เหมือนกันครับ
เดี๋ยวทริปหน้ามาแล้วนะ
มาแล้ว
โอเคสโตยที่นี่เป็นไงบ้างครับ
สตูลคือสโตย
หวานฉ่ำครับอร่อยอร่อยมาได้ครับมาได้
ก็มาควรโดนก็ต้องโดนสโตยครับ